สวัสดีครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ EP ของ Point Guard นะครับ วันนี้ก็จะเป็นคิวของ Shooting Guard นะครับ เราจะมาเรียนรู้กันไปนะครับว่า Shooting Guard ที่ดีเนี่ย จะเล่นยังไงนะครับ ควรจะมีทักษะอะไรที่ควรจะต้องมีนะครับ แล้วก็เราจะทำยังไงให้เราเป็นทักษะแบบนั้นนะครับ
ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้รับชมคอนเทนต์กันนะครับ พอดีผมถ่ายเฟซไปเจอพอดีนะครับ ก็เลยเอามา ประชาสัมพันธ์นะครับ ผมว่ามันคุ้มดีนะ Under Armour นะครับ ราคาลงมาเหลือ 1,995 นะครับ โอ้โห โคตรถูกนะครับ นี่ให้ดูครับ ดูคู่นี้นี่ ไม่รู้หมดหรือยังนะ ไปถามที่ร้านเราเองนะครับ UA Touch Low เนี่ย 1,995 นะครับ จาก 3,990 นะครับ หรือจะเป็นคู่ล่างนะครับ UA Project Lock 1นะครับ เหลือ 2,900 นะครับ จาก 5,900 โอ้โห ราคาโคตรดีนะครับ ไปลองดูนะครับ ลองติดต่อที่เพจของเขาได้นะครับ ที่ ดีโลกนะครับดีโลกสโตร์นะครับ อันนี้เอามาประชาสัมพันธ์ให้ดูกันครับ อ่ะ เราไปดูคอนเทนต์เรากันครับ
เริ่มมาที่ข้อแรกเลยนะครับ ข้อที่ 1สำหรับการเป็น shooting guard ที่ดีก็คือ คุณต้องรู้นะครับว่าคุณเนี่ย เป็น shooting guard type ไหนนะครับ เป็นสไตล์ไหนนั่นเองนะครับ จากประสบการณ์ของผมนะครับ สไตล์ของ shooting guard เนี่ยที่เห็น จะแบ่งเป็น สองสไตล์ใหญ่ ๆ นะครับ ก็คือ สไตล์แรกคือข้ามดีนะครับ หมายความว่าสามารถจะเป็น ตัวทะลุทะลวงนะครับ เลี้ยงบอลดีข้ามได้ดีนะครับ ข้ามแล้วไปวางหรือเข้าไปเล่นวงในได้ดีนะครับ แต่จะยิงไม่ค่อยแม่นนะครับ อันนี้คือสไตล์แรกนะครับ ส่วนสไตล์ที่ 2 ก็คือ สไตล์ชูตแม่นนะครับเป็นคนที่ชูตแม่นนะครับ แต่ ข้ามไม่ค่อยดีนะครับ แบบนี้ก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งนะครับสำหรับ shooting guard นะครับ แล้วมีอีกอันนึงก็คือสไตล์ไฮบริดก็คือแบบที่ 3 ก็คือครบเครื่องนะครับ เรียกว่า Mr. Everything นะครับ สมัยที่ผมดูพวกอย่าง Grant Hill อย่างเงี้ยเขาจะเรียกว่า Mr. Everything นะครับ ก็คือทำได้ทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะข้ามจะชูตนะครับ รวมถึงการป้องกันนะครับ การแย่ง rebound อะไรพวกนี้นะครับ คือ Grant Hill นี่เป็นฉายาเขาเลยนะครับ Mr. Everything ทำได้ทุกสิ่งอย่างนะครับ เป็นนักบาสพรสวรรค์ แต่ว่าไปไม่ถึงแชมป์นะครับ ด้วยอาการบาดเจ็บนะครับ นี่คือข้อแรกนะครับ คุณต้องรู้ก่อนว่าคุณเป็นสไตล์ไหนนะครับ แล้วคุณอยากจะเพิ่มไหมนะครับยกตัวอย่างเช่น คุณข้ามดีนะครับ คุณข้ามถึงห่วงได้เล่นได้จบได้ แต่คุณยิงไม่แม่น แบบนี้คุณอาจจะอยาก เพิ่ม skill การชูตขึ้นมา เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องทำคือซ้อมชูตเยอะๆนะครับ ส่วนคนที่แม่นอยู่แล้วนะครับ ก็กลับกันนะครับ ก็คุณก็ไปซ้อมแบบฝึกในการข้ามบอลนะครับ layup หรือว่าวางห่วงวางแป้นอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ซึ่งถ้า ใครยังไม่รู้ว่าฝึกอะไรยังไง เดี๋ยวผม เอาลิงก์ คลิปวิธีฝึกบางอย่างมาให้ไว้ให้ดูข้างบนนี้นะครับ อยู่ข้างบนนะครับ ฝั่งไหนสักฝั่งเดี๋ยวดู แล้วก็นี่คือข้อแรกนะครับสำหรับ การเล่น SG นะครับ Shooting Guard นะครับ คุณต้องรู้ว่าคุณเป็นนักบาสที่เด่น ในสไตล์ไหนนะครับ แล้วก็มุ่งไปเลยนะครับ คุณอยากจะเป็น นักบาสสายข้ามนะครับ ทีมก็ต้องออกแบบวิธีการ ที่ให้คุณเล่นได้ในสไตล์การข้ามนะครับ หรือคุณเป็นสายยิงนะครับ ทีมก็ต้องออกแบบวิธีการให้คุณนะครับทำจังหวะให้คุณได้ยิงนะครับ นี่คือ ข้อที่1นะครับสำหรับ shooting guard ข้อต่อมานะครับ ข้อที่2นะครับ ก็คือคุณต้องเป็นคนที่เลี้ยงบอลได้คล่องแคล่วนะครับ ทั้ง 2 มือเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซ้ายหรือขวานะครับ ทำไมถึงต้องเลี้ยงบอลได้คล่องนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ย point guard เนี่ยลากบอลไม่ขึ้นนะครับ คุณต้องเป็นคนแบ่งเบาภาระของ point guard นะครับเขาอาจจะฝากบอลที่คุณแล้วคุณลากขึ้นไปถึงแดนบนก่อน8วินาทีอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งบางทีเนี่ย การที่เราเลี้ยงบอลได้ดีเนี่ยก็จะช่วยทำให้เราเนี่ย มีจังหวะเพิ่มขึ้นในการเล่นบุกบอล fast break นะครับ สมมติว่าเขา rebound ได้เขามองเห็น point guard ไม่เห็นใช่ป่ะ point guard โดนประกบอยู่แล้วเขาหันไปเจอเราเราเป็น shooting guard เขา rebound มาเขาส่งให้เรา เราสามารถจะ ทะลวงถึงห่วงได้เลยนะครับ ก็ซึ่งเป็นการฝึกนะครับ วิธีฝึกก็คือ ฝึกเลี้ยง ฝึก layup แบบ speed layup นะครับ ก็คือจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเลี้ยง ผมแนะนำให้ 4 การเคาะบอลนะครับ 4 เคาะแค่ 4 ครั้งนะครับ จากใต้แป้นหนึ่งไปวางไป layup อีกแป้นหนึ่งเนี่ย 4 เคาะคุณต้องทำให้ได้นะครับ เคาะไป 1 นะครับ แล้ววิ่งแล้ว2 3เคาะที่ 4 แล้วก็จับ 1 2 ขึ้น layup นะครับ เสร็จแล้วพอเลลงฝั่งนี้ใช่ไหม ก็ rebound นะครับ แล้วไปอีก 4 เคาะนะครับ 1 2 3 4 เคาะเนี่ย ไป layup อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ให้มันเป็นลักษณะเต็มสนาม full court นะครับ ด้วยความเร็วนะครับ ฝึก การ เล่น fast break เร็วๆแบบนี้นะครับครองบอลเคาะคุมบอลให้อยู่นะครับ น้องๆหลายคนจะประสบปัญหานะครับ ในจังหวะ 4 เคาะแบบเนี้ย พอเราเคาะ 1 2 3 4 เนี่ยปุ๊บความเร็วอ่ะมันเร็วมันเร็วจัดเลยมันเร็วจีเลย แล้วสุดท้ายเนี่ย จังหวะจบนะครับ control ไม่อยู่นะครับ คือแบบมันเร็วจนเลยหรือว่าล้นนะครับ มันทำให้การวางเนี่ย ไม่ลงห่วง เพราะฉะนั้นเนี่ย การเคาะแบบนี้ก็คือการฝึกให้เรา speed นะครับ control บอลแล้วก็ control จังหวะวางบอลนะครับ ถ้าเราคุมได้ดีนะครับ ทั้ง3 step เนี้ยมันจะทำให้เราเนี่ยมีประสิทธิภาพในการวางบอล layup ได้มากขึ้นนะครับ ซึ่งในระดับ โปรเนี่ยระดับมืออาชีพเนี่ยหรือว่าระดับลีกเนี่ยเขาให้แค่ 3 เคาะนะ นึกออกไหมถ้าน้องๆทำได้นะครับเคาะแค่3ครั้ง 1 2 3 แล้วเลนะครับ ถ้าทำได้นี่คือก็คือเลเวล สูงขึ้นไปอีกนิดนึง สูงขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะครับ ถ้าทำไม่ได้ ลดลงมาก่อนเหลือ4เคาะนะครับ ถ้า4เคาะยังไม่ได้ ให้5นะครับ5เคาะนะครับ อย่าให้เกินนี้นะครับ ครั้งที่5เนี่ย คืออย่างน้อยๆเนี่ย5เคาะต้องถึงห่วงแล้วนะครับ5การเคาะบอลเนี่ย การเลี้ยงบอลเนี่ย วิ่งไป full court เนี่ยมันต้องถึงห่วงนะครับ เพื่อเป็นการฝึกนะครับ ซึ่งวิธีการก็จะมี step การ จับคู่ฝึกด้วยนะครับ จับคู่ฝึก layup ด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าผมหาเจอผมแปะไว้ให้นะครับ ผมจำไม่ได้แล้วคลิปไหนนะครับ มันเยอะนะครับ นี่คือจังหวะ การฝึก คุณต้องเป็นคนที่คุมบอลได้เลี้ยงบอลดีนะครับ แล้วถ้าจะ cross over อะไรก็ว่ากันไปนะครับ แต่ว่าคุณต้องเป็นคนที่ เลี้ยงบอลคล่องนะครับ เหมือนกับ point guard นั่นแหละนะครับ ซึ่งจริงๆการเลี้ยงบอลเนี่ย ก็ทุกตำแหน่งก็ควรจะเลี้ยงบอลให้คล่องนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราฝึกเนี่ย ฝึกเลี้ยงบอลเนี่ยก็ฝึกก็ตั้งใจฝึกนะครับ แล้วไปดูข้อต่อไปนะครับ ข้อที่3นะครับ ข้อนี้สำคัญสำคัญสุดๆนะครับ คนที่เล่น SG เนี่ยคนที่เล่น Shooting Guard เนี่ย คุณจะต้องเรียนรู้วิธี moving without the ball นะครับ คือการเคลื่อนที่โดยที่เราไม่มีบอลอยู่ในมือนะครับ ซึ่งอันนี้สำคัญสุดๆเลยนะครับ คือการที่เรา move โดยที่เราไม่มีบอลเนี่ย เราจะขยับยังไงเพื่อที่เราจะได้เปรียบและเราจะได้รับบอลเพื่อที่จะ ชูตหรือข้ามนะครับ อันนี้สำคัญนะครับสำหรับคนที่เล่นตำแหน่ง shooting guard นะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมอยากให้ดูคือลองไปดูนะครับ อย่าง เจเจริดดิกนะครับ เนี่ยคนนี้ก็ move ดีนะครับริปแฮมิลตันนะครับริชาร์ดแฮมิลตันคนนี้ก็ดีนะครับ move เก่งมากนะครับ แล้วก็เลอาเลนนะครับคายโคเวอร์นะครับ คนพวกนี้ จะเห็นว่าจะเป็นตัวชูตหมดเลยนะครับ อีกคนนึงก็คือเดมาเดโรแซนนะครับ คนนี้ก็เป็นราชา 2 คะแนนเนาะ ส่วนใหญ่จะเล่น 2 แต้มเป็นหลักนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราไปพูดกันในข้อ 4 นะครับ เอาข้อนี้ก่อนคือ moving without the ball นะครับ คือเรียนรู้นะครับ เรียนรู้จังหวะว่าควรฉากยังไง ควรเบียดฉากยังไงนะครับ หรือว่าตำแหน่งไหนที่มันว่างนะครับ โดยที่เราเนี่ย move ไปแล้วบอลมาหาสามารถเล่นได้เลยอะไรประมาณนี้นะครับ การที่เรา move โดยที่ไม่มีบอลอยู่ในมือเนี่ย มันจะยิ่งทำให้เรา มีความอันตรายอยู่ในตัวนะครับ เพราะถ้าเราวิ่งนะครับ สมมติเราวิ่ง แล้วเราหลุดสกรีนใช้สกรีนเป็นนะครับ เราวิ่งแล้วเราใช้สกรีนเป็นเนี่ย คู่ต่อสู้จะตามหลังเราตลอดเวลาเลย นะครับ แล้วทีเนี้ยเราจะได้เดี่ยวนะครับ 1-1 กับห่วงนะครับ หรือถ้ามีตัวช่วยก็คือเซนเตอร์หรือมีคนที่ซ้อนมาช่วยประกบ พอเขาทิ้งตัวที่เขารับผิดชอบ เท่ากับว่าเพื่อนเราว่าง ให้ไหมนะครับ ถ้าให้เขาก็เล่นโล่งๆ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็คือ พอเขามาลุมเราเนี่ย เท่ากับ ต้องมีคนหนึ่งว่าง ถูกไหมพอเขาว่างเราให้เขาไปปุ๊บ เขาก็เล่นง่ายๆ ใต้แป้นนะครับ แบบนี้โอกาสที่เราจะชนะเนี่ย มันก็ มีมากขึ้นนะครับ เมื่อเราได้แต้มง่ายนะครับ ป้องกันดีนะครับ ยังไงความปิดประตูแพ้ได้เลยนะครับ นี่คือเรื่องของ moving without the ball นะครับ ก็สำหรับ shooting guard นะครับ ก็ขอจบ EP แรกไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้มันยาวเกินไปนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับ EP 2 นะครับ ก็ยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแม่งให้หมดนะครับ เพื่อจะทำให้ ได้รับข่าวสารของผมโดยตรงนะครับ ซึ่งบางทีเนี่ย ผมมีของแจกหรือมีเกมให้เล่นเนี่ย ถ้าคุณไม่กดกระดิ่งไว้เนี่ย พอมันไม่แจ้งเตือนคุณก็พลาดโอกาสที่คุณจะได้เล่นได้ร่วมสนุกหรือว่าได้รางวัลนะครับ แล้วก็จะชอบมาคอมเมนต์มาโวยผมแบบพี่ประกาศตอนไหนผมไม่เห็นรู้เรื่องเลย ก็เพราะคุณไม่กดติดตามผมไว้นั่นไง เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าคุณอยากได้ของแจกของแถมของเล่นของฟรีนะครับ กด sub ผมไว้นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ คุณจะได้ไม่พลาดนะครับ ถ้าคุณพลาดคุณไม่มีสิทธิ์มาโวยผมนะ ผมบอกคุณแล้ว